ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของอิ๋วชวนปลูกนะคะ เช่นเคยวันนี้เราอยู่ในแปลงผักนะคะ แปลงผักอิฐบล็อกสำเร็จรูปของอิ๋วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของสะระแหน่นะคะ พอดีว่าได้รับออเดอร์ จากคู่ค้านะคะว่าให้ช่วยปลูกสะระแหน่ให้หน่อยนะคะ ให้ ขอมาหลายอย่างค่ะ มีผักชีใบเลื่อย มีต้นหอมสะระแหน่ เอ่อแล้วก็ ผักชีจีนนะคะ ขอให้อิ๋วปลูกให้หน่อยนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ส่งเขาเป็นประจำนะคะ อย่างอื่นนะเรียบร้อยไปแล้วเหลือสะระแหน่นะคะ พอดีว่ามัวแต่ไปเร่งทำปลูกอย่างอื่นนะคะ ช่วงนี้ ใบแมงลักกะเพราโหระพาที่เป็นนางเอกของเราก็ ตัดขายกันไม่หวั่นไม่ไหว ส่ง งอกไม่ทันนะคะ เพราะว่าต้องส่งทุกวันเนาะ ขนาดมีคู่ค้าแค่ สองสาม เจ้านะคะ ก็ยังแบบงอกไม่ทันนะคะ เพื่อนๆมือใหม่ที่ต้องการจะสร้างรายได้นะคะ ดูวิดีโอ ในช่องของอิ๋วไปเรื่อยๆ อิ๋วจะพาทำนะคะ ในหลายๆอย่างหลายๆส่วนที่มันขายดี เราก็จะปลูก เราก็จะเน้นนะคะ ในส่วนของ สะระแหน่นะคะ วันนี้จะพามาปลูกในลักษณะมืออาชีพนิดหนึ่งนะคะ มืออาชีพกับมือสมัครเล่นต่างกันยังไงนะคะ มือมือสมัครเล่นนี่ก็คือแบบว่าปลูกเพื่อกินในบ้านเนาะ เราก็จะ ละเมียดละไม สักหน่อยนะคะ พิลี้พิไลนิดนึง เน้นสวยงามนิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมืออาชีพเขาจะขุดขุดฝังฝังนะคะ เน้นการ ให้งามไวๆ ได้เก็บผลผลิตไวๆนะคะ วันนี้อิ๋วจะพาเพื่อนๆมาทำแบบไวๆกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ในแปลงข้างหน้านี้เป็นตัวอย่างที่คือทำแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วเขางามแล้วนะคะ เหลือแต่ว่า ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการดูแลการเก็บเกี่ยวนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เนาะ เริ่มจะงามแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะเป็นลักษณะเป็นพุ่มๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะแตก เขาจะเริ่มมีไหลมีอะไรออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ เอฟ ซี บางท่านนะคะ เมื่อก่อนนี้อิ๋วอยู่มหาสารคามเคย เคยนำเสนอแบบว่าที่ปลูกไว้กินนะคะ ปลูกในกล่องโฟมอะค่ะ เพื่อนๆย้อนไปดูเก่าๆได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะลงมือกันแบบมืออาชีพนะคะ ในส่วนของแปลงนี้เป็นแปลงที่สองนะคะ แปลงแรกจะเป็นแปลงนี้ค่ะเพื่อนๆ แปลงนี้ อันนี้ก็คือต้นพันธุ์ที่ใส่กล่องโฟมมาจากมหาสารคามนะคะ ตอนที่เราย้ายสวนมานะคะ อิ๋วได้มาแค่กล่องเดียวนะคะ เพราะว่ามันหนักมากนะคะ แล้วตรงมุงต้นไม้อะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ เราก็เลยเลือกมาอย่างละกล่องนะคะ ต้นหอมก็มา สามกอนะคะ เอามาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์เอาก็ได้เต็มแบบนี้แหละนะคะ ขายไปบ้างแล้วนะคะ ในส่วนของเอ่อเจ้ากุ้ยช่ายหรือผักแป้นนะคะ นู่นก็เป็นแปลงยาวเหยียด อันนั้นก็เก็บมากล่องหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่มหาสารคามนะคะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ พวกนี้ กำลังขยายพันธุ์นะคะ เดี๋ยว ในวิดีโอหน้าจะคุยเรื่องผักชีใบเลื่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ทำเงินเหมือนกันนะคะ ปลูกครั้งเดียวเก็บได้ยาวๆนะคะ ขยายพันธุ์ไปได้เรื่อยๆนะคะ ในส่วนของสะระแหน่ อิ๋วเอามาฝังฝังฝากไว้นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่มีเวลาอิ๋วไปเร่งทำต้นหอม แล้วก็เป็นพวกไม้ประดับนะคะ ก็เลยไม่ได้ดูแลและทีนี้หญ้าก็ขึ้นเต็มเลยนะคะ เอ่อ น่าสงสารเหมือนกันนะคะ ล่อแร่นะคะ เพื่อนๆ เนื่องจากว่าเจ้าสะระแหน่เนี่ยหากเราไม่ได้ดูแล หากเราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเขาบ่อยๆนะคะ เอ่อ เถาที่เขาขึ้นมา เขาขึ้นแล้วขึ้นเลยเพื่อนๆเนี่ย แล้วเขาก็จะค่อยๆหมดอายุนะคะ วิธีการ ที่จะไม่ให้เขาหมดอายุก็คือต้องตัดแต่งบ่อยๆเนี่ยค่ะ พวกยาวๆพวกนี้ค่ะ ตัดแต่งหรือถอนทิ้ง เดี๋ยวอีจะทำให้ดู แต่ว่า ไม่ควรทำแบบมืออาชีพเนาะ ถ้าถ้าคนที่ ที่ ที่เพิ่งหัดทำอะค่ะ อย่าอย่าเลียนแบบอิ๋วนะคะ เพราะว่าแต่ที่อิ๋วทำได้เพราะว่าอิ๋วมีเยอะนะคะ แล้วก็รู้ใจเขาแล้วนะคะสะระแหน่นี่ถ้าเรารู้ใจแล้วเนี่ยฆ่าแล้วยังไม่ตายนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆที่บ่นว่าเอ่อมีปัญหาว่ามันมันชอบไปไวนะคะ แต่นี่แต่หน่อยเขาก็ไปประมาณนี้ค่ะพี่เพื่อนๆดูนะคะ นี่ เอ่อเนี่ยถ้าเราปล่อยให้ยาวเบื้อยอย่างนี้นะคะ ไอ้ตัวเนี้ยขึ้นแล้วขึ้นเลยเขาก็จะหมดอายุไปค่ะ ถ้าเราไม่เอาออก เอ่อเนื่องจากว่าสะระแหน่เนี่ยเขาขยายพันธุ์ ใต้เง่าไหลมีไหลแทงออกไปเรื่อยๆเพื่อนๆดูนะคะ นี่นี่เห็นไหมเมื่อกี้อิ๋วถอนหญ้าถอนอะไรไหลเขาโผล่ขึ้นมา ไอ้ตัวเนี้ยเขาจะทะลุทะลวงเข้าไปใต้ล่างนะคะ แล้วเขาก็จะรอจังหวะ ถ้าเกิดว่ามี มีแสงพอให้เขาได้โผล่ขึ้นมาหายใจเขาก็จะแตกขยายนะคะ เพราะฉะนั้นมืออาชีพเนี่ยเขาจะเอาออกข้างบนเนี่ยเขาจะตัดเขาจะใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์ตัดเลี่ยนเตียนเลยนะคะเนี่ยแล้วเขาก็จะโรยปุ๋ยบำรุงใหม่ แล้วเขาก็จะมีไหลตัวเนี้ยที่ได้รับแสงแดดเขาก็จะโผล่ขึ้นมาใหม่นะคะเขาก็จะงามขึ้นมาใหม่ค่ะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ตัด เขาก็จะเริ่มตายแบบนี้เนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มไปก็จะกลับบ้านกลับดาวเข้าไปนะคะ เพราะว่า เกิดขึ้นแล้วขึ้นเลยนะคะ ไม่มีการแตกงอกสาขาเหมือนต้นไม้ชนิดอื่นๆนะคะ ขึ้นมาแล้วหมดอายุเขาก็จะไป ไป พบเพื่อนเก่าเขานะคะ นี่เห็นไหมนี่เรียบร้อยไปแล้ว อันนี้คืออิ๋วไม่ได้ดูแลรักษานะคะ เพราะฉะนั้นต้องดึงออกถอนออกนะคะ อันนี้เพื่อนๆใช้กรรไกรเนาะ ใช้กรรไกรใช้มีดเนาะ แต่ทีนี้ของอิ๋วมีเยอะนะคะ ไหลเขาเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่แล้วอิ๋วก็ถอน เนี่ยถอนออกมาเป็นกระจุกกระจุกนี่ ถอนทิ้งมั่ง นี่เห็นไหม หญ้าเต็มแปลงเลย นี่คือขาดการดูแลนะคะ แล้วทีนี้พอเราแหวกนะคะ เพื่อนๆพอเราแหวกเอาต้นต้นเก่าเขาออกนะคะ พอเราดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยให้เป็นปกติ แล้วทีนี้ไอ้เจ้าที่ไหลตัวเนี้ยเขาก็จะผลิ ผลิใบผลิยอดขึ้นมา นี่ไง เห็นไหม ยอดเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ เห็นไหมชัดไหม เนี่ยค่ะ นี่ พวกนี้คือพอได้รับแสงนะคะ ไหลเขาก็จะโผล่ขึ้นมาเห็นไหมคะ นี่โผล่ขึ้นมาแตะขึ้นมา นี่ก็คือเป็นรุ่นใหม่นะคะ พอได้มาอย่างนี้แล้วเพื่อนๆก็เอาดินกลบ นะคะ ถอนออกอย่างนี้แล้วก็เอาดินกลบ แล้วเขาก็จะโผล่ขึ้นมายอดไหนที่เขาพร้อมเขาก็จะแทงขึ้นมา พอได้รับแสงได้รับปุ๋ยที่เพียงพอใบเขาก็จะกางออกงามแบบนี้เห็นไหม อันนี้คือเอ่อเขาคงประชดอยู่อะค่ะ เห็นไหมปลูกในแปลง พอไหลเขาแทงออกมาเขาก็มาออกมางามข้างนอกเห็นไหมประชดประชดว่าเจ้าของไม่ดูแลเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ออกมางามข้างนอกนี่ไหม ทะลุออกมางามข้างนอก น่าสงสาร เดี๋ยวอิ๋วจะต้องเอ่อคืออิ๋วจะชอบปลูกแบบ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอิ๋วก็ต้อง มาขุดเขาเอาเข้าในแปลงบังคับให้เขาอยู่ในแปลงหรือจะไปทำแปลงใหม่ ตอนนี้ทำไว้แล้วนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหมทำแปลงใหม่ไว้รอแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาเขาไปปลูกนะคะ ส่วนที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำอย่างนี้นะ พอ ที่บอกมืออาชีพเขาทำพอเขาได้มาแบบนี้เนาะเขาก็จะไม่ทิ้งค่ะเพื่อนๆอิ๋วจะไม่ทิ้งเนาะเราจะกลับรวบมาอย่างนี้เลย ไม่ตเอ่อถ้าเป็นคนเมือง หรือเรามีน้อยหรือเป็นมือใหม่ส่วนมากเขาก็จะ ค่อยๆประณีตละเมียดละไมนะคะ แต่สำหรับอิ๋วเพื่อนๆดูเดี๋ยวอิ๋วจะปลูกให้ดูนะ เอามาเป็นกระจุกแบบนี้นะคะ ใช้เสียมขุดเลย อันนี้กรณีที่เราปรุงดินเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรของการปรุงดินก็จะมีเหมือนกันกับต้นหอมนะคะ สูตรเดียวกันเลยอิ๋วทำสูตรเดียวกันทั้งสวนก็จะมีดินร่วนนะคะ แล้วก็มีแกลบดิบ แล้วก็ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็จะเป็นมูลนั่นมูลนี่แล้วแต่เพื่อนๆมีเลยนะคะ ผสมให้เข้ากัน ถ้าพร้อมที่จะปลูกในวันนั้นก็ปลูกในวันนั้นเลย หรือกรณีที่ถ้าเรายังไม่มีปุ๋ยนะคะ เอาแกลบ แกลบดิบ เอาใบไม้แห้งเอาใบแห้งรองก่อนใบไม้แห้งหรือใบไม้สดรองพื้นก่อนนะคะแล้วเอาแกลบดิบกับดินผสมกันให้เข้ากันโปะโปะข้างบนให้สูงเลยก็ได้ค่ะเพื่อนๆยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้นะคะกรณีมือใหม่กลัวจะกลัวจะมีปัญหากลัวจะเค็มอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ พอเราปลูกแล้วก็งามนะคะเขาตั้งต้นตั้งยอดแล้วเรา มีปุ๋ยเราค่อยเอาปุ๋ยมาโรยแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ของอิ๋วนี่ เดี๋ยวอิ๋วให้ดูนะคะ เดี๋ยวขุดให้ดู นี่ ให้ดูให้เห็นชัดๆนะคะ นี่เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ เห็นไหมดินอยู่ข้างหน้านะคะดินอิ๋วเอามาโปะไว้ข้างหน้าส่วนขุดลงไปข้างล่างเพื่อนๆดูมันจะไม่งามได้ไงนี่ อันนี้คือแกบกับปุ๋ยคอกนะคะอิ๋วอัดไว้ข้างล่างเป็นการหมักโดยธรรมชาติเพื่อนๆเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาหมักแล้วค่อยมาปลูกนะคะอีจะใช้เป็นเอาแกบกับ ปุ๋ยคอกแล้วก็ดินดินร่วนนะคะสามส่วน ผสมกันโปะไว้ข้างล่างก่อนนะคะแล้วก็เอาหน้าดินร่วนมาโปะอีกทีนึงนะคะแล้วก็เอาสะระแหน่มาแปะๆไว้นะคะทีนี้พอรากเขาเดินเขางามแล้วเขาจะแทงลงไปกินอาหารข้างล่างเองนะคะข้างล่างก็จะค่อยๆย่อยแล้วก็เน่าเปื่อยไป ไปเองไปอัตโนมัตินะคะเนี่ยมันก็จะงามแบบนี้แหละนะคะ อ้าวเดี๋ยว การปลูกแบบมืออาชีพเอาแบบมืออาชีพก่อนนะขุดอย่างนี้เลยนะ เพื่อน ขุดลงไปเจอปุ๋ยคอกทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะมันจะไม่งามได้ไงเนาะจับมาเป็นกระจุกอย่างนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปแยกไปทีละ ทีละช่อทีละยอดนะคะม้วนลงไปเลยอย่างนี้ม้วนลงไปเลยนะคะแล้วก็ดินกลบ ค่ะ อย่างนี้เลยเอาโผล่ขึ้นมานิดหน่อย ไม่ต้องให้เขาขึ้นมาเยอะเพราะว่า ลำต้นเขาเนี่ยไม่มีประโยชน์แล้วนะคะลำต้นพวกนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว ถ้าเราปล่อยให้สูงนี้มันไม่ใช่ไม้ยืนต้นมันเป็นไม้เลื้อยนะคะเพื่อนๆเขาไม่เขาไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะเขาจะเลื้อยไปตามดินนะคะ ลำต้นเขาเนี่ยไม่มีประโยชน์เพื่อนๆต้องตัดออกนะคะตัดคอยตัดให้เตียนแบบนี้แหละนะคะนี่แล้วก็ปลูกแบบนี้ปลูกเป็นกระจุกกระจุกกระจุกสับไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมคะ พอยาวค่ะเพื่อนๆ พอเขายาวได้ที่พอที่เราจะจับมัดได้แล้วเพื่อนๆเอากรรไกรตัดให้เตียนเหมือนที่อิ๋วบอกในตอนแรกเลยนะคะแล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาโรยเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่อีกนะคะอย่าลืมยิ่งตัดยิ่งแตกยิ่งหวงยิ่งเสียยิ่งไปกับดาวไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องหวงแต่ไม่ต้องใช้มือถอนนะคะเวลาเราจะกินตัดให้จำมิดไปเลยจับ เวลาจะเอาไปกินที่ใช้ในครัวเรือนนะคะ ในส่วนน้อยเนาะช่อยาวอย่างนี้ค่ะจับขึ้นมาอย่างนี้เห็นเพื่อนๆตัดจำมิดเลยนะคะ จับขึ้นมาเป็นช่ออย่างนี้แล้วก็ตัดจำมิดเลย อย่าไปเด็ดกินแค่ยอดนะคะ เด็ดกินแค่ยอดเดี๋ยวบางทีถ้าใช้มือเด็ด ระบบรากเขาสั้นนะคะ กระเทือนนิดหน่อย เขาถ้าเกิดว่าไหลเขายังไม่เยอะข้างล่างเขาก็จะกลับดาวนะคะ อันนี้คือสาเหตุว่า เก็บกินแล้วทำไมมันตายนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องใช้มือเด็ดใช้กรรไกรคมๆหรือมีดคมๆตัดนะคะ ตัดออกเป็นช่อๆเปิดโอกาสให้ ไอ้เจ้าตัวเล็กๆพวกนี้ และได้รับแสงเขาก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ หรือไหลที่อยู่ข้างล่างเขาก็จะแทงขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้ารกครึ้มอย่างนี้ตลอดเจ้าไหลอยู่ข้างล่างไม่มีโอกาสได้ขยายพันธุ์ เขาก็ไปนะคะ เหมือนสั่งเขาตายนะคะ พอพวกนี้เขาขึ้นมาแล้วเขาไม่ใช่ไม้ยืนต้นเหมือนที่บอกในตอนแรกเนาะเขาหมดอายุไปนะคะ ไหลข้างล่างก็ขึ้นมาไม่ได้ นั่นก็คือการหมดแล้วก็สูญพันธุ์นะคะ เพราะฉะนั้นต้องคอยตัดแต่งถึงไม่กินก็ตัดทิ้งก็ได้นะคะ เนี่ยแล้วก็ ถ้าเกิดจะขยายพันธุ์ก็ฝังเหมือนที่อิ๋วบอกค่ะ เป็นหย่อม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 ไปอย่างเงี้ย ก็งามนะคะ อันนี้คือมืออาชีพเขาทำกันนะคะ โอเค เดี๋ยว วันนี้แหละคงจะวุ่นวายอยู่กับสะระแหน่นะคะ เพราะว่าอิ๋วเอาไปลงกระถางไปแล้ว แล้วก็งามมากแล้ว แล้วก็น่าจะไม่มีที่ไปไหลเขาเต็มฟูเต็มที่แล้วอิ๋วสงสารเขาก็จะเอามาลงดินนะคะอิ๋วก็เลยเตรียมแปลงไว้นะคะ ข้างหน้านู้น เดี๋ยวอิ๋วจะเอาแกลบกับปุ๋ยคอกมาใส่ แล้วก็เอาดินใส่ แล้วก็จะเอาพวกนี้ไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ เพราะว่าลูกค้าออเดอร์มาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวปีใหม่นี้พวกเครื่องประกอบใส่ลาบใส่ก้อยอะไรพวกนี้จะขายดี เพราะว่าเป็นฤดูกาลสังสรรค์เนาะ จากปีใหม่ถึงสงกรานต์นั่นแหละค่ะ จะขายดีตลอดนะคะ เพื่อนๆที่คิดหาว่าจะปลูกอะไรขายอะไรดีในช่วงนี้นะคะ ก็อย่าลืมไอ้เจ้าสะระแหน่นะคะ ต้นหอมหอมใบยาวผักชีขึ้นช่ายนะคะ ช่วงนี้ ขายดีมากๆนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ